ถอด สายแม่งตึงเกิน อ๋อสบายตัวละ สายหูฟังไม่ได้ยินเลยทีนี้ สายตึงเกิน แย่แล้วกู เฮ้อเฮ้อแย่แล้วแย่แล้ว ได้แล้วมั้งไปเถอะ เอ้าไม่ได้ยินด้วย เสียงเกมไม่เข้าเหรอ เออแย่แล้วแย่แล้วเสียงเกมไม่เข้า พอขยับเคลื่อนยกคอมพิวเตอร์ไปทำงานนอกสถานที่แล้วมีปัญหาทุกที อืม หนูเป็นไก่เอ้ย เป็นที่อินเทอร์เน็ตเหรอ ไม่ใช่นี่นา หูฟังหูฟัง เสียงไม่เข้าเกมแล้วทีนี้อ้าวแย่แล้วเรา แย่แล้วเรา เสียงไมค์เข้าปกติแต่ว่าเสียงเกมไม่เข้านะจ๊ะ แย่แล้วเรา เสียงเกมไม่เข้าเนี่ยน่าจะเป็นที่หูฟังหูฟังก็ไม่เข้าเหมือนกันตอนแรกมันก็ ตอนแรกหู ยังไงก็สวัสดีนะคะทุกคนพอดีว่าเกิดปัญหานิดหน่อยค่ะเสียงเกมมันไม่เข้าอ่ะตอนแรกมันเข้าอยู่ดีๆแล้วก็มันก็ไม่เข้าเฉยเลย เกิดอะไรขึ้น วันนี้จะเราจะเล่นกันแบบไม่มีไม่มีเสียงเกมเหรอแล้ววันนี้หนูเป็นไก่ก็รีบมากด้วย คือแบบว่าวันนี้รีบแบบรีบเลยอะค่ะรีบจะไป จะไปถ่ายรูปผู้ชายค่ะทุกคน แล้วก็ งานอะมันมีจำกัดคนเข้าอะ ตอนแรกก็แอบกลัวอยู่ว่าจะเข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยสวัสดีนะคะสวัสดีคุณพุทธ พุชิตานะคะสงสัยวันนี้ น่าจะได้เล่นกันแบบว่าไม่มีเสียงเกมได้ไหม <laughs> มันจะแบบดูแห้งๆไปหรือปะ อ่ะลองก่อนแล้วกัน คือ มันมันเสียงเดสก์ท็อปมันหายไปอะค่ะแล้วก็ ไม่รู้ทำยังไง มันมีปัญหา <laughs> สวัสดีนะคะสวัสดีคุณชิโร่ด้วยนะคะก็คือแบบว่าเออเสียงมันหายไปจริงๆแล้วคือตอนแรกอะมันก็ไม่ได้หายนะแล้วอยู่ๆเสียงมันก็หายไปอย่างนั้นเลยเออ เดี๋ยวสงสัยนั่นไงแล้วก็มัวแต่เมาส์มอย support อีกแล้วเราอะ support ก็ได้อะน้องอลิสไปเลย อะช่างมันแต่ตอนเนี้ยหูฟังก็ไม่ได้ยินอยากรู้ว่าตอนนี้ถ้าสมมติว่าเราเปิด อ่า เราเปิดเราลองเปิดแบบ YouTube ขึ้นมาเนี่ยหูเพลงมันจะได้ยินไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงทั้งคลิปเราจะปลิวหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่รู้ <laughs> ยังไงสวัสดีค่ะคุณบาบูสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยค่ะเออเสียงมันไม่ขึ้นนะคะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเอ่อไม่แน่ใจว่าหูฟังมันไม่ขึ้นหรือว่าเป็นที่เอ่อ เอาเอาไหนดีอะเอาเอาเอาลอง ลองเป็นอันนั้นอ่ะอ่ะเอาน้องอลิสไปก่อนเลยแล้วกันหมันไส้อะนี่ อ่ะ
Together, we
ไม่ได้ผิดที่หูฟังและผิดที่ iPad และ สงสัยเนี่ยเดี๋ยวจบเกมเนี้ยหนูไปไก่ต้องปิดแล้วก็เปิด iPad ใหม่อีก ภาพมันค้างเหรอทุกคนจริงดิเอาจริงดิ ภาพมันค้างไปเลยเหรอ เอานี่หนูไปไก่เริ่มเกมแล้วนะคะ ภาพค้างเหรอเอาละเอาละมีปัญหาแหละ มีปัญหากันหนูเป็นไก่แหละ คือว่า ภาพมันค้างเหรอเอ้ยจริงเหรอคุณบาบูโอ้ยแย่ละแล้วก็คือหนูเป็นไก่ก็เริ่มเกมมาแล้วด้วยนะ มันค้างเหรอ สายตรงไหนมันไม่แน่นเนี่ย แต่ เนี่ย วันก่อนอ่ะหนูเป็นไก่ยก พี ซีอะค่ะไป เขาเรียกว่าอะไรคะยกยก พี ซี อ้าวแย่แล้วเนี่ยตอนนี้คือในจอ iPad ของซันนี่อะค่ะคุณคุณคุณบาบูเข้าเกมมาแล้วเลือกน้องอลิสอยู่ แต่มันค้างเหรอเนี่ย แย่ละ งานเข้า หนูไปไก่ต้องปิด iPad แล้วก็เปิดใหม่ถ้างั้นอ่ะเดี๋ยว ต้อง ต้องจบเกมนี้ก่อนเราเมาท์มอยกันแบบสดๆไปก่อนได้ไหมคะเล่นทิปกันไปก่อนได้ไหมเออคือไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะอยู่ๆภาพมันก็หายไปซะอย่างนั้น เออ อย่างวะ ปัญหาเยอะแล้วเรานะเนี่ย แล้วแล้วหนูไปไก่เข้าเกมมาแล้วค่ะซันนี่เข้าเกมมาแล้วอ่ะ จริงเหรอ โอ้โห แย่แล้วเกมเนี่ย เออ ค้างเบย อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยว ขอเราเมามอยกันไปก่อนทักทายทุกคนกันไปก่อนดีกว่าว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคือจะบอกว่า ซันนี่อ่ะแบบช่วงที่แบบเห็นเงียบๆนะใน Discord ก็เงียบๆนะไม่ใช่อะไรเลยค่ะซันนี่แบบ ไปติ่งไปติ่งเกาหลีอยู่ไปแบบ แบบ ไปไปไปถ่ายรูปอยู่ เออใช้คำว่าไปถ่ายรูปผู้ชายอยู่อะค่ะทุกคนแล้ว ถามว่ามันมันมันดีไหมเออโคตรโชคโคตรเขาเรียกว่าอะไรอะคะจังหวะโคตรแบบ Amazing มากเพิ่งเคยไปครั้งแรกหรือเปล่าเออเมื่อก่อนตอนตอน ตอนที่ยังเรียนมหาลัยอยู่อะไรเงี้ยเราเราไม่สามารถไปได้ไงคะแล้วก็พอมันไม่สามารถไปได้อะมันก็เลยแบบว่า เราติดเรียนติดอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมันฟรีแลนซ์อะ มันไปได้อะ แล้วก็เลยไม่แล้วที่ Amazing ที่สุดก็คือพอไปแล้วอะเจอเจอคุณแม่อายุห้าสิบบวกอะค่ะทุกคน ใช้คำว่าห้าสิบบวกค่ะณที่สนามบิน Amazing สุดๆ เออสวัสดีนะคะ สวัสดีคุณธนงทวยฮะ คุณธนงทวยเห็นปกติเหรอคะอันนี้หนูเป็นไก่เริ่มเกมแล้วนะเป็นน้องอลิสนะ ตอนนี้เป็นน้องอลิสนะคะ เห็นหรอ ใช่หรอ ไม่ได้ค้างรูปทันจิโร่กันหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปไก่ลองซันนี่ขอลองแบบว่าปิด ปิด YouTube แล้วก็เปิดใหม่ดี ขึ้นยังอะ ไม่ขึ้นนะ มันไม่ขึ้นนะคะ มัน มันเป็นรูปค้างแบบ ค้างหน้าทันจิโร่อะค่ะ แย่ละ ไม่รู้วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับหนูเป็นไก่นะ คือ เออ มันจะต้องมีปัญหาทุกครั้งสินะ มันมีปัญหาจริงๆค่ะ เขาอยู่อีก multiverse เขาเลยเห็นครับ ยังไงอะคะ เออแย่ละ เอาเป็นว่าเนี่ยเนี่ยรอบยังไงก็สวัสดีทุกคนนะคะ รอบนี้เราเราแบบนั่งน้ำเมามอยกันไปก่อนเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอขอจบเกมนี้แล้วเดี๋ยวซันนี่แบบ ลองรี iPad แล้วก็ไอ้นั่นใหม่ดู หรือหรือไม่งั้นอะเผลอๆอะอาจจะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะรีคอมพิวเตอร์สักหนึ่งทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เผลอๆลำดับ อะไรสักอย่างของการแบบ boot Windows หรือบูตอะไรมันผิดพลาดไปหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ ซันนี่ไม่แน่ใจจริงๆ เนี่ยแต่ตอนนี้กำลังเมามันกันอยู่เลย <laughs> แต่ว่าวันวันวันเขาเรียกซันนี่แบบ ได้ได้ขึ้นมา commander แล้วค่ะนะคะได้รับรับอันนี้ละแหละรับ เขาเรียกว่าอะไรรับรางวัล รางวัล ของฟรีจากการขึ้น commander มาเรียบร้อยแล้ว <coughs> เป็นยังไงกันบ้างคะช่วงนี้ทุกคน คือ ช-ช่วงนี้ซันนี่ยุ่งๆแล้วก็แบบ แต่แต่ก็ยังพอมีเวลาไปแบบว่า ไปติ่งไปติ่งไปเป็นติ่งชีวิตเป็นติ่ง <laughs> ซึ่งวันนี้ที่ที่รีบมาก็ไม่ใช่เลยอะค่ะทุกคนยังไงก็ขอโทษด้วย <laughs> ขอสักสองวัน วันนี้กับพรุ่งนี้นะ วันวันนี้ก็จะไปไปงานที่เขาแบบ ที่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 ศิลปินเขาเอดาราเขามาแหละ เออ ดาราเกาหลีเขามาแหละ อ๋อ คุณบาบูขึ้นไปแล้วใช่ไหม แล้วก็วันพรุ่งนี้กะจะไปส่งศิลปิน เอ่อ ที่สนามบินค่ะ <laughs> กะจะไปส่งที่สนามบินค่ะ ก็เลย ไฟมันห้าทุ่มแหละ แต่ซันนี่ต้องแบบไปก่อนอะไรเงี้ย ไปเพื่อไปแย่งที่ ขอไปถ่ายรูปวันวันขากลับด้วยอะไรอย่างงี้ สนุกแบบสนุกดี แบก แบก แบกเลนส์อันโคตรใหญ่ไปแล้วคือแบบตัวก็เล็กค่ะ <laughs> ตัวก็เล็ก ทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรทำ challenge กันด้วย ใส่ชุดกล้วย <laughs> ใส่ชุดกล้วยเพื่อให้โอป้าจำได้ <laughs> ถ่ายมาสักร้อยรอบ ร้อยรูปเหรอคะ มันไม่ถึงค่ะ คุณคุณบาบูเอาจริงๆอะเวลาเราไปถึงสนามบินนะคะ เราได้เราได้เสี้ยวแค่แค่เสี้ยววิเท่านั้นเองค่ะ ที่จะแบบว่าเห็นหน้าเขานะ เพราะว่าเขาจะแบบเหมือนแบบมาโบกมือ สวัสดีทักทายแป๊บเดียวแค่นั้นเลยค่ะ ไม่ได้เยอะเลยค่ะ มันซันนี่จำได้ว่าเมื่อวานอะซันนี่ได้กดแค่ไม่กี่รูปเองนะ เพราะว่าไม่ได้ยืนอยู่ข้างหน้าเขาด้วย แล้วเรายืนอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ย มันก็จะมีคนแบบ แบบข้างหน้ามันมันมันเสียอาการอะแบบอารมณ์ผู้หญิงเสียอาการอะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคะแบบดิดดิ้นอะดิดดิ้นเออใช้คำว่าดิดดิ้นดิดดิ้นแล้วก็แบบดีใจอะโบกไม้โบกมือสายสายผมกระดิกกระดิกอย่างเงี้ยแล้วผมอะมันก็บังหน้าเลนไงด้วยความที่ซันนี่ตัวเตี้ยอะแล้วไม่ได้ซื้อคือเป็นเป็นการไปครั้งแรกโดยที่ไม่ได้ซื้อบันดงบันไดอะไรทั้งสิ้นเลยไงไม่ได้เตรียมเอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวหนูเป็นไก่นะเดี๋ยวซันนี่นะจะต้องเตรียมละบันไดความตัวเตี้ยนั้นมันเป็นอุปสรรคยิ่งนัก <laughs> คือความใช้คำว่าความตัวเตี้ยนั้นเป็นอุปสรรคยิ่งนักทำให้แบบว่า เป็นปัญหา เออเพราะงั้นแล้วเราต้องซื้อบันไดค่ะ <laughs> แต่อย่างซันนี่แบบช็อกมากเลยอะไปแล้วเจอแบบรุ่นรุ่นคนอายุหกสิบบวกก็มีอะค่ะทุกคน คือแบบเฮ้ยป้าไม่ได้มาส่งลูกหรออะไรอย่างเงี้ย คือแบบซันนี่ Amazing มากกับเมื่อวานคือแบบเฮ้ยสวัสดีนะคะคุณคิมสวัสดีค่ะ คือตอนเนี้ยปัญหาคือไม่รู้เกิดอะไรขึ้นภาพมันค้างนะคะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงแล้วขอเมาท์มอยกันแบบสดๆไม่เกี่ยวกับเกมกันดีกว่านะขอสักประมาณสิบ สิบห้านาทีแหละเออแล้วเดี๋ยวรีลองรีลองรีคอมรีรี iPad รีทุกอย่างก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันหายก็มาเราก็มาต่อแต่ว่าวันนี้คือซันนี่บอกเลยว่าอาจจะแบบว่าแค่แป๊บเดียวนะคะคือแบบแป๊บเดียวจริงๆค่ะวันนี้มีมีนัดไปไปดูผู้ชาย <laughs> คือตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้เข้างานนั้นแล้วเพราะว่ามันเป็นงานแฟชั่นโชว์ของของหลุยส์วิกตองค่ะแล้วแล้วแบบคือเขาเชิญแขกอะแค่แค่ห้าสิบห้าสิบห้าสิบท่านแล้วทุกอย่างอะเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นแบบเหมือนเป็น private อะเขาเขาจะปิดคอลเลกชันอะสุดท้ายแล้วมีมีมีหัวดอมเขาบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเข้างานได้ที่เข้างานได้นะตอนแรกคิดว่าเข้าไม่ได้แล้วก็เลยแบบโอเคขอไปสักหน่อยละกันอะไรอย่างงี้เออขอไปดูผู้ชายหน่อยผู้ชายไม่มาสี่ห้าปีแล้ว วันนี้วันนี้ซันนี่มาช้าเพราะว่าซันนี่จะแบบว่าหนีทุกคนไปไปไปติ่งค่ะ ใช้ใช้ชีวิตเป็นติ่งค่ะ จะแบบไปถ่ายรูปนะ ไปถ่ายรูปผู้ชายก่อน ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ทำมีมตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว ใส่ชุดกล้วยไปรับโอป้าที่สนามบิน <laughs> ใส่ชุดกล้วย ใช้คำว่าใส่ชุดกล้วยไปรับโอป้าที่สนามบิน บอกเลยตาตึงใจ <laughs> พอโอป้ามาไม่ทันอะไม่ทันได้ใส่อะชุดกล้วย ร้อน <laughs> อยู่ข้างนอกสนามบินร้อน แต่ถ่ายไม่รอแล้วว่าเอาชุดกล้วยมาอะไรอย่างเงี้ยโคตรมีมอะบอก <laughs> โอ้ย รีบๆจบสิหนูเป็นไก่แบบว่า <laughs> อยากจะรีแล้วก็เล่นกับทุกคนแล้วเนี่ยโอ้โถเอ้ยเนี่ยแปดนาทีเข้าไปแล้ว เมามอยกันสุดๆไม่มีคนเมามอยกับหนูไปไกลเลยดูดิแบบไม่มีใครเข้าถึงชีวิตติ่งใช่ไหมล่ะแบบ การเป็นติ่งมันเลือกไม่ได้ ก็อย่างที่บอกแหละ <laughs> แต่ไม่มีอะไรที่สุดเท่าเมื่อวานนี้ซันนี่เจอป้าป้าหัวจะขาวอยู่แล้วอ่ะคือป้าอายุจะหกสิบอยู่แล้วอ่ะป้ามาตามติ่งข้างสนามบินอ่ะคิดดูดิซันนี่ด้วยแบบเฮ้ย Amazing แบบช็อกแบบช็อกแบบสุดๆแบบเฮ้ยได้หรออะไรเงี้ยป้าป้าหนีลูกมาด้วยนะลูกเขาไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยป้าบอก ป้าเขาบอกว่าอะไรนะเอ้ยไม่เราต้องไม่เรียกป้าดิต้องเรียกแม่แล้วเขาอายุเยอะมากเลยอ่ะ คือ คือยืนเม้ามอยกับเขาอ่ะคือเขาบอกว่าเออเนี่ยเขามาเพราะเขาเขาหนีลูกเขามาด้วยแล้วแต่ว่าเป็นข้อแลกเปลี่ยนว่าวันไหน ไอเขาเรียกว่าอะไรติ่งของลูกเขามาเขาก็ต้องไปเป็นเพื่อนลูกอะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักดีอ่ะคุณมีคุณแม่แบบนี้แบบน่ารักอ่ะตอนนี้แบบอุ้ย คุณแม่น่ารักมาก เออ เย่จะจบแล้วจะจบแล้วทุกคนจะจบแล้วเดี๋ยวขอรี iPad นะแล้วก็เดี๋ยว น่าจะได้แหละเออมันคงไม่ค้างแล้วแหละ ใช่ไหมซันนี่ก็ว่าแบบอายุเป็นเพียงตัวเลขนะเพราะงั้นเวลาเราเล่นเกมเราไม่ต้องถามอายุก็หรอกเราเล่นแบบเอาสนุกเอามันเอาฮาไม่งั้นอ่ะ ไม่งั้นอ่ะมันจะแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอไม่งั้นมันจะแบบไม่ค่อยสนุกมานั่งเกรงใจกันอยู่เออ เนี่ยเพราะไม่ไม่ต้องถามอายุซันนี่หรอกจริงๆ เอาสนุก เย่ได้เงินเหรียญเงิน support ด้วยเออเอาดิแต่ทุกคนไม่เห็นนะคะ <laughs> น้องอลิสเนี่ยคือสกอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า โอเคเดี๋ยวลองรี iPad กันดีกว่าไม่ได้แล้วจู่ๆก็ จู่ๆก็เงียบซะอย่างนั้นเออแป๊บนะ รี iPad อ่ะ จู่ๆก็ค้างค่ะทุกคนขออภัยด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมันมันไม่หายเนี่ย เดี๋ยวซันนี่จะจะรีคอมพิวเตอร์สักหนึ่งรอบ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกันใหม่คือแต่คือ สวัสดีคุณอาจน่าจะอ่านว่าโพลัก ที เอช ใช่ปะ น่าจะอ่านว่าโพลักไทยแลนด์หรือเปล่า ยังไงก็สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ ที่เปิดวันนี้เปิดเปิดเปิดมาก็มีปัญหาเลย คือคือมันเป็นความผิดของซันนี่เองที่ยกยกตัว พี ซี อะค่ะ ไปไปนั่งไปนั่งประชุมที่สตาร์บัค <laughs> มันก็เลยแบบว่ารื้อสายรู้ทุกอย่างไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ วันก่อนนู้นไปไปประชุมเรื่องทำทำถ่ายสีทำเกลี่ยสี เอ็ม วี แล้วก็ซ่อมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบว่าต้องยกคอมพิวเตอร์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย พอคนคนเขาเรียกว่าอะไรคะ คนคนคน edit อะก็คนหนึ่งซึ่งซันนี่ไม่ได้เป็นคน edit ไงซันนี่เป็นเป็นแค่คนทำสีวิดีโออะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เลยแบบว่า เราก็ต้องยกคอมเราไปด้วย เขาก็ต้องยกคอมเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปนั่งประประชุมกันที่สตาร์บัค อ่ะ ขึ้นไหมเนี่ย มันขึ้นไหม ถ้าไม่ขึ้นอ่ะซันนี่จะขอแบบ ขอทุกคนแบบ restart restart คอมสักหนึ่งรอบนะ แบบ ไม่ขึ้นจริงด้วยค่ะทุกคน ต้อง restart คอมหนึ่งรอบอะค่ะ แย่แล้ว โอ้ย หนูเป็นไก่จะร้องไห้แล้วเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้วันนี้ อ่ะ มา เดี๋ยว รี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 คอมพิวเตอร์กันดีกว่าค่ะ น่าจะเป็นปัญหาที่ที่ที่ตัวตัวสายแหละ หรือมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง ตัว Capture Card ก็ขึ้นปกติเลยนะ โอเค โอเค รีรีก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวขอ stop stream แป๊บนึง